ในส่วนของสถานการณ์นะครับระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ผมอยากชวนทุกคนตั้งคำถามมาอีกหนึ่งครั้ง นะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องการนะครับก็คือเราต้องการวิถีชีวิตที่ปกติสุข นะเอาตรงนี้เป็นตัวตั้ง มันก็จะมีคำถามอีกตามมาเช่นเดียวกันครับคำถามง่ายๆเลยสมมุติ เราบอกว่าเรายืนอยู่สงบสุขเฉยๆอยู่ดีๆมีคนท้าตีท้าต่อย ไม่ได้เล่นตรงไปตรงมาด้วยอยู่ดีๆมาแอบ มาตบหัวเราข้างหลังอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ทำอะไรตรงไปตรงมาตามวิธีทางการทหารแบบที่มันควรจะเป็นเล่นนอกกติกาทุกอย่างมาทำร้ายเรา เราคิดว่าสิ่งที่เรามีความชอบธรรมในการทำคืออะไร คือการป้องกันตัวเองไหมครับ เราป้องกันตัวเองไหม ใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ พวกเราไม่เคยมีใครที่ต้องการการใช้ความรุนแรง นะพวกเราไม่ใช่เป็นประเทศอันธพาล นะครับประเทศไทยคนไทยไม่ใช่คนที่เป็นอันธพาลแต่ถ้ามีคนที่มาทำร้ายเราเราก็ต้องใช้กำลังในการป้องกันตัวเองนะผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักที่สำคัญที่เราต้องยืนให้ตรงกันก่อน นะครับ ในทางกลับกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองได้เคยมีโอกาสแล้วกัน นะครับลงไปรับฟังเสียงจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามแนวจังหวัดชายแดน โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่อีสานใต้นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ต้องอพยพกันหลายครั้งคือมีลูกระเบิดยิงมาจากฝั่งนั้นทีนึงก็ต้องอพยพแล้วการอพยพแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับก็กระทบวิถีชีวิตเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ ทุกคนก็อยากให้ปัญหาจบนะครับไม่ใช่แค่คนที่อยู่ตามแนวชายแดนหรอกครับก็คือคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยอยากให้ปัญหาจบ ประเด็นสำคัญก็คือจบที่ตรงไหน นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะฮะ ซึ่งตราบใดที่เรายังคงนะครับ ไม่ใช้สรรพกำลังเราที่มีอยู่นะครับในการ ป้องกันตัวเองหรือการทำดำเนินการทางยุทธศาสตร์ที่จะไปทำให้ประเทศฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้อีกเนี่ยปัญหามันก็ยังเรื้อรังแบบนี้ไปอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ตัวผมเองได้เคยสื่อสารไปนะครับเรื่องว่าเราใช้กำลังทางการทหารได้แต่อยู่ภายใต้หลักกติกาสากล นะครับตามกฎการใช้กำลังนะครับแล้วสิ่งที่ทางกองทัพกำลังทำอยู่นะครับก็พยายามพุ่งเป้า นะครับไปที่ภัยคุกคามเฉพาะหน้าอย่างเช่นบรรดาเครื่องยิงจรวดนะครับที่เขามีที่ตั้งทหารอะไรต่างๆ ถามว่าจำเป็นต้องทำไหมในขณะนี้นะครับจำเป็นต้องทำนะครับแต่กรอบมันก็ไม่ควรที่จะเลยไปกว่าที่ เรามีจุดมุ่งหมายในการที่จะ ไปรุกรานประเทศเขานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะผมเชื่อว่าไม่ได้เห็นค้านกับ เพื่อนของเราที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นข้างหน้านะครับเพราะนั้นผมจุด full stop นะครับในเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไว้เพียงเท่านี้นะครับอยากจะยืนยันกับทุกท่านว่าพรรคประชาชนที่ผ่านมานะครับเราไม่เคยนะครับที่จะหนุนหลังในเรื่องของ การเรียกว่าการใช้กองทัพนะครับที่เกินเลยไปกว่าหลักการป้องกันตัวเองแล้วเราก็ยึดมั่นนะครับในเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มี มีสันติภาพนะครับมีเขาเรียกว่ามี end game มีจุดจบที่ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติสุขได้นะครับ ในส่วนของการเดินไปข้างหน้า นะครับถามว่าแล้วพรรคประชาชนต่อจากนี้นะครับเมื่อกี้มีอีกหนึ่งท่านถามนะครับว่าเอ๊ะแล้ววันนี้อยากมาฟังเช่นเดียวกัน ครับ ว่าเราจะเดินไปข้างหน้ายังไงจริงๆผมกะว่าจะตั้งใจส่งต่อให้กับอาจารย์ต้นนะฮะว่าอาจารย์ต้นจะมาขายภาพนโยบายการเลือกตั้งครั้งหน้าได้แต่ว่าอาจารย์ต้นบอกว่าอยากส่งให้พี่ทีมก่อนเนาะนะครับ ยังไงพี่ทีมมารอนานแล้วเดี๋ยวให้พี่ทีมพูดนิดนึงครับเชิญครับ
รอได้ครับไม่เป็นไรครับ ตั้งใจจะ มาฟังมากกว่าพูดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไหนๆถ้ามีโอกาสนิดหน่อยก็อยากจะ พูดว่ารู้สึก สบายใจนะครับรู้สึกสบายใจและดีใจที่หัวหน้าเท้งเนี่ยได้จัดงานที่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับได้มีโอกาสให้มีพี่น้องประชาชนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะในมุมที่เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบกับการที่เขาได้ตัดสินใจลงไปในฐานะที่เป็นหัวหน้าของพวกเรานะครับตัวผมเองเนี่ย ในตอนที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ต้องตัดสินใจอยู่หลายครั้งนะครับบางครั้งก็ตัดสินใจถูกบางครั้งก็ตัดสินใจผิดนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของการเป็นผู้นำในการบริหารองค์กรว่าบางครั้งเนี่ยก็มีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการยอมรับในความผิดพลาดนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ บอกว่าทั้งสบายใจดีใจแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจหัวหน้าเท้งนะครับในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะตัดสินใจ ได้ไม่สมบูรณ์แบบทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมเองรวมถึงทุกคนที่ฟังอยู่ในนี้ด้วยมันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถ ยอมรับมันอย่างไม่มีอัตราแล้วก็อนุญาตให้ประชาชนได้มีโอกาส พูดถึงมันแล้วปรับให้ออกมาเป็นผู้นำที่ดีขึ้นของพวกเราในอนาคตได้เป็นอย่างดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ขอให้ เพื่อนๆที่อยู่ในพรรคปัจจุบันพี่น้องประชาชน คนที่ทำงานอยู่ในพรรคนะครับอาสาสมัคร แล้วก็โวเตอร์เนี่ยช่วยกัน ให้กำลังใจแน่นอนสามารถต่อว่าสามารถ ระบายออกได้อย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าความเป็น DNA ความเป็น Spirit ของอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนก็คือเรารับฟังทุกความคิดเห็นเอาไปพัฒนาตัวเองเอาไปปรับปรุงเพื่อให้มันมีการตัดสินใจที่รอบด้านมากขึ้นที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้มีสมาธิพาพวกเราไปถึงชัยชนะที่อาจจะช้าไปแค่2 ปี แต่บรรยากาศแบบนั้นมันจะกลับมาอีกครั้ง แล้วเราจะชนะได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าใจว่า อาจารย์ของผมมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ อาจารย์ครับเลิกเล้นกายครับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลครับ